มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มยำ ต้มยำไข่ปลาจ้า ต้มยำไข่ปลาใส่ปลานิล หอมแฮงจ้ะพี่น้อง ปลานิล ไข่ปลาก็มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เนี่ย อยากมาโดนแล้วจ้ะพี่น้องแบบเนี้ย ไข่ปลาล้วนๆ จ้า พี่น้องได้กินหยังกินข้าวอะ ใส่บักเขือเทศจักหน่อย เฮาก็จะมาใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้นี่จ้ะ ก็จะเป็นกะเพรา ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอม เร่งไฟ เปิดเลยจ้ะ ใส่ไป คน แค่นี้ละจ้า แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ คนหลายเนื้อปลากับไข่มันสิเละจ้ะพี่น้อง ไข่ปลาเน้นๆ จ้า มาจ้า